ในข้อ สาม เอ ครับนะอาร์มมีเงินมากกว่าเหมียวเจ็ดสิบบาทนะครับแม่ให้เงินอาร์มอีกสองถ้าแม่ให้เงินอาร์มมาอีกสองร้อยห้าสิบ อัตราส่วนของเงินที่อาร์มมีต่อเงินที่เหมียวมีจะเป็นเจ็ดต่อสาม นะเดิมเหมียวมีเงินเท่าไหร่ เราอาจจะให้ สมมุติให้ เหมียว มีเงิน เท่ากับ x บาท เพราะฉะนั้น อาร์มจะมีเงิน มากกว่าเหมียวอยู่เจ็ดสิบก็เลยเป็น x บวกเจ็ดสิบ ถ้าแม่ให้เงินอาร์มอีกสองร้อยห้าสิบอ่ะถ้าแม่ให้ ตอนนั้น เหมียวก็ยังคงมีเงินเท่ากับ x อยู่ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลด แต่อาร์ม จะมี ของเดิมอ่ะ x บวกเจ็ดสิบ รวมกับส่วนที่แม่ให้อีกสองร้อยห้าสิบ ทำให้อาร์มจะมีเงินเป็น x บวกสามร้อยยี่สิบ ครับเขาบอกว่า มันจะทำให้อัตราส่วนของเงินสองคนนี้กลายเป็นเจ็ดต่อสาม แปลว่าตอนแรกตอนเริ่มต้นก่อนที่แม่จะให้ยังไม่ใช่เจ็ดต่อสามใช่ไหม การเป็นเจ็ดต่อสามเกิดขึ้นหลังจากที่อาร์มได้เงินจากแม่มาเพิ่มเนาะ เอออ่ะ ตอนนั้นนะครับ เงินอาร์มต่อเงินเหมียวจะเป็นเจ็ดต่อสาม เงินอาร์มครับ x บวกสามร้อยยี่สิบ ต่อเงินเหมียวครับ x เท่ากับเจ็ดต่อสาม บรรทัดนี้เรียกอัตราส่วน เจอแบบนี้ให้แปลงเป็นสัดส่วน สัดส่วนแปลงยังไง แปลงง่ายๆ เครื่องหมายต่อเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายส่วนเลยครับ อย่างเช่นถ้าฝั่งนี้นะเครื่องหมายต่อเป็นเป็นเครื่องหมายส่วน เจ็ดต่อสามมันก็จะเปลี่ยนเป็นเจ็ดส่วนสามอย่างนี้งงไหมครับ งงป่ะ เครื่องหมายต่อเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายส่วนงั้นฝั่งทางด้านซ้ายมือมันจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เครื่องหมายต่อกลายเป็นเครื่องหมายส่วน งั้นมันจะได้อะไรครับ ตอบตอบ
เอ็กซ์บวกสามร้อยยี่สิบส่วนเอ็กซ์
อืม เนี่ย โอเคนะครับ เด็กๆจะสอบแล้ว อีกไม่กี่เดือนหรอก เครื่องหมายต่อกลายเป็นเครื่องหมายส่วนนะครับ x บวกสามร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย x เจ็ดส่วนสามนะครับเครื่องหมายต่อกลายเป็นเครื่องหมายส่วนนะครับ เครื่องหมายต่อตัวนี้นะครับกลายเป็นเครื่องหมายส่วน เครื่องหมายต่อตัวนี้กลายเป็นเครื่องหมายส่วน แล้วก็แก้โดยการคูณไขว้ การคูณไขว้ก็ คงตัวเศษของแต่ละข้างเอาไว้ คงตัวเศษของแต่ละข้างเอาไว้ ย้ายตัวส่วนไปคูณให้อีกฝั่งหนึ่ง x ย้ายมาคูณกับเจ็ด สามย้ายไปคูณให้กับ x บวกสามร้อยยี่สิบ อันนี้ถือว่าเป็นวิธีการพื้นฐานที่เราต้องรู้ นะ อ่ะคูณแจกแจงเลยนะครับ สามคูณ x ก็ได้ สาม x สามคูณบวกสามร้อยยี่สิบ ก็เป็น บวกเก้าร้อยหกสิบ เท่ากับ เจ็ด x ตัวแปรย้ายไปรวมกันฝั่งนู้นครับ สาม x ย้ายไปก็ไปเป็นลบ สาม x เอาแค่นี้ก่อนมีจุดไหนงงๆบอกครูมาก่อน ดีไหมครับไม่มีนะ เจ็ด x ตั้งลบออก สาม x ก็เหลือ สี่ x นะ สี่ x เท่ากับเก้าร้อยหกสิบ ครูขอสลับฝั่งเลยนะครับ สลับฝั่งไปเลยนะครับ ไม่ได้ย้ายข้างนะสลับฝั่ง ถ้าย้ายข้างมันก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวก นี่เราไม่ได้ย้ายข้างเราสลับฝั่งเฉยๆ สับสนอะไรไหมครับ แต่นั้น x เดียว เก้าร้อยหกสิบตั้งย้ายสี่จากตัวคูณมาเป็นตัวหารจึงได้ x เป็นสองร้อยสี่สิบ นะ โจทย์ถามเดิมเหมียวมีเงินเท่าไหร่ เดิมเงินที่เหมียวมีก็คือ x บาทดังนั้นก็ได้คำตอบเลยครับ เดิมเหมียวมีเงินเท่ากับ x บาทเท่ากับสองร้อยสี่สิบบาท ก็ เสร็จเรียบร้อยข้อนี้ โจทย์ที่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันแบบนี้นะครับก็แปลงให้มันเป็นสัดส่วน แล้วก็คูณไขว้ซะ ขั้นตอนก็ตายตัวแบบนี้เลยนะครับ มันทบทวนทำให้เป็นนะ